บทที่ 483 ต่างคนต่างสู้ 1 ซาหลุนอากูกล่าวด้วยรอยยิ้ม ก่อนที่อาจารย์ของเจ้าจะเลิกติดตามองค์จักรพรรดิเกาจู่แห่งต้าฟ่งก็มักจะเล่นหมากรุกกับข้าอยู่บ่อยครั้งพวกเราเปรียบโลกมนุษย์เป็นกระดานและให้สรรพสิ่งเป็นตัวหมากในบางครั้งเราต้องใช้เวลาเป็น10 ปีกว่าจะบรรลุผลลัพธ์ เขาหวดแส้หนังเบาๆเปรี้ยเกิดเสียงตามรอยร้าวตามพื้นผิวแท่นแปดทิศ ถ้าอย่างนั้นหมากรุกตานี้เราต้องตั้งใจเดินให้ดีหมากตัวนี้ชื่อว่าเยวียน ท่านโหราจารย์ยกจอกสุราจิบก่อนพึมพำคำหนึ่งจากนั้นร่างกายของซาหลุนอากูก็บิดเบี้ยวคล้ายกับคลื่นสมองกระทั่งผ่านไปสักพักถึงได้คืนสภาพเดิม เมืองจิ้งซานที่อยู่ห่างออกไปซึ่งกำลังซ่อมแซมบูรณะใหม่จู่ๆก็เกิดแรงสั่นสะเทือนเสมือนแผ่นดินไหววังหลวงที่สร้างขึ้นใหม่พังทลายลงพื้นดินโดยรอบแตกร้าวเป็นร่องลึกยาวนับสิบจ้างอหนึ่ง บังเอิญเสียจริงที่หมากตัวนี้ของข้าก็ชื่อว่าเยวียน ซาหลุนอากูตวัดแส้หนังหัวตัวหมากลงไปเรียงอยู่บนกระดาน ท่ามกลางมวลเมฆจับกลุ่มกันหนาทึบปกคลุมท้องฟ้าเหนือหอสังเกตการณ์ทันใดนั้นสายฟ้าขนาดเท่าถังน้ำผ่าลงมาทว่าไม่ได้ผ่าโดนร่างท่านโหราจารย์มันฟาดลงมาเพียงครึ่งก่อนจะเลือนหายไปราวกับถูกส่งไปยังอีกห้วงมิติหนึ่ง อยู่ในเขตต้าฟ่งแต่มาหาเรื่องข้าช่างลีนอเลอร์ ท่านโหราจารย์พยักหน้าเล็กน้อยพลางหยิบจอกสุราจิบแล้ววางลงอย่างไม่รีบร้อนกล่าวด้วยรอยยิ้ม ลีลาการเล่นที่มั่นอกมั่นใจและวางแผนรัดกุมนั้นคล้ายคลึงกับท่านอาจารย์อย่างมากที่แท้เขาก็เรียนมาจากท่านนี่เองแต่ไม่รู้ว่าการเป็นคนดื้อรั้นชอบทำอะไรวู่วามแบบนั้นสืบทอดมาจากท่านหรือไม่ปราชญ์ขงจื้อศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งคำเรียกไพ่ตายใบนี้ว่าปราชญ์ขงจื้อศักดิ์สิทธิ์หยาดโลหิตสีแดงฉานไหลซึมออกมาจากเสื้อคลุมพ่อมดของซาหลุนอากูก่อนหายวับไป ขณะเดียวกันคังกัวอันไกลโพ้นก็บังเกิดคลื่นสึนามิขนาดมหึมาถล่ม สีหน้าของซาหลุนอากูซีดเซียวลงพลางกล่าวด้วยเสียงราบเรียบ ในความคิดข้าแม้ว่าเขาจะหุนหันพลันแล่นแม้ว่าเขาจะทรยศต่อสำนักพ่อมดก็ยังดีกว่าเจ้าที่ฆ่าอาจารย์ของตัวเองในช่วงที่เขาดูแลต้าฟ่งไม่เคยเลยสักครั้งที่เขาต้องต่อสู้กับสำนักพ่อมดเทพพ่อมด แส้หนังตวัดตัวหมากรุกลงไปเดินบนกระดานจนเกิดเสียงกระทบกัน ท่านโหราจารย์ไม่สะทกสะท้านกลับกันเขาเพียงรินสุราใส่จอกขณะเกิดเมฆอึมครึมขึ้นเหนือศีรษะ ในดินแดนต้าฟ่งตราบใดที่ต้าฟ่งยังไม่ล่มสลายเขาก็ยังคงไม่มีวันดับสูญ ท่านโหราจารย์เหลมองแล้วกล่าวว่า ครั้นเมื่อจักรพรรดิอู่จงก่อกบฏท่ามกลางสถานการณ์ที่บีบบังคับ500 ปีก่อนพวกขุนนางกังฉินจ้องแต่แสวงหาผลประโยชน์ทำให้เหล่าขุนนางเที่ยวใช้อำนาจบาตรใหญ่ระรานราษฎรประชาชนจึงเดือดร้อนทุกหย่อมหญ้าแต่ท่านอาจารย์เชื่อว่าการให้เวลาต้าฟ่งนั้นจะช่วยขจัดภัยเรื้อรังอีกทั้งฟื้นฟูความโปร่งใสของเหล่าขุนนาง แต่ข้ากลับรู้สึกว่าหากไม่มีการล้างบางย่อมไม่เกิดการสร้างสิ่งใหม่ต้าฟ่งต้องเกิดใหม่จากเถ้าธุลี2ในภายหลังข้าจึงชนะบ้านเมืองสงบรุ่งเรืองตลอด500 ปีนี้ถือเป็นสินน้ำใจที่ข้ามอบให้แก่เขาอย่างดีที่สุด ซาหลุนอากูเดินช้าๆไปยังแท่นแปดทิศแล้วมองลงไปที่เมืองหลวงแล้วเอ่ยถามต้าฟ่งครานี้คล้ายคลึงกับเมื่อ500 ปีก่อนอย่างไร ท่านโหราจารย์ตอบไม่สามารถสร้างสิ่งใหม่ได้โดยไม่ทำลายสิ่งเก่า หลังจากผ่านไป500 ปีข้ายังคงเป็นโหราจารย์อย่างที่เคยเป็นโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ ซาหลุนอากู สอวิชีอันนึกขึ้นได้ฉับพลันพลางเอ่ยชื่อผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่แห่งสำนักพ่อมด มีเพียงขุนนางขั้นสูงสุดเท่านั้นที่สามารถต่อกรกับเบื้องบนได้ สำนักพ่อมดวางแผนยึดครองเส้นเลือดมังกรคิดจะผนวกดินแดนศูนย์กลางเข้าสู่อาณาเขตประเทศแล้วจึงเปลี่ยนต้าฟ่งให้กลายเป็นประเทศที่ควบคุมด้วยสำนักพ่อมด ถ้าอย่างนั้นซ่าหลุนอากูจะพลาดงานสำคัญในวันนี้ได้อย่างไร มีหน้าเล่าจักรพรรดิเจินเต๋อถึงไม่เกรงกลัว ไม่ใช่คนโง่เขลาจริงด้วย จักรพรรดิเจินเต๋อสยะยิ้มด้วยท่าทีลำพอง ดูท่าเขาจะควบคุมตนเองได้ยาก ไม่ใช่ควบคุมได้ยากแต่เขาไม่คิดที่จะควบคุมตนเองด้วยซ้ำยอดฝีมือลัทธิเต่าผู้ที่มีจิตมารพัวพันย่อมเอิกเกริกออกจะแปลกไปเสียหน่อยหากต้องสงวนทีท่า ความคิดของสอวี่ทีอันพลันเปลี่ยนไปเขาอาจใช้ประโยชน์จากการที่จักรพรรดิเจินเต๋อตกสู่ทางมันได้อยู่บ้าง นี่ตอนนั้นที่ข้าสังหารอ๋องสยบแดนเหนือได้สาแก่ใจข้านักอ้อข้าลืมไปว่านั่นก็คือเจ้าคู่ต่อสู้ผู้ที่แพ้ให้แก่ข้าเท่านั้นตอนอยู่ถูโจข้าก็ทำให้เจ้าต้องร้องขอความเมตตาในวันนี้ข้าก็เอาเลือดหัวหมาอย่างเจ้าออกได้เช่นกัน สอวี่ทีอันพยายามอย่างยิ่งที่จะวางมาดยโสโอหัง เป็นอย่างที่คาดไว้ใบหน้าของจักรพรรดิเจินเต๋อกระตุกเล็กน้อยแววตาวาวโรจน์แต่เพียงครู่เดียวเท่านั้นก่อนที่เขาจะเก็บซ่อนอารมณ์ไว้แล้วกล่าวด้วยเสียงราบเรียบว่า ฝีมือต่ำต้อยเยี่ยงเจ้าคงอาศัยเพียงคำพูดไม่กี่คำยั่วโทสะข้า ไอ้สารเลวไม่ช้าก็เร็วเจ้านี่ต้องถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆจิตวิญญาณส่วนลึกของจักรพรรดิเจินเต๋อกำลังร้องคำราม ไม่ได้ผลดูเหมือนว่าแม้ถูกจิตมารครอบครองแต่ไม่ได้ทำให้สติปัญญาย่ำแย่ไปด้วยสอวิธีอันรู้สึกผิดหวังเล็กน้อยหากจักรพรรดิเจินเต๋อยังคงข้างแค้นต่อเพียงอีกวินาทีเดียวเขาจะชูนิ้วกลางแล้วตะโกนใส่ งั้นก็เข้ามาเลย ด้วยเหตุนี้ตอนที่เจ้าถูกบังคับให้ประณามตนเองแล้วโกรธเป็นฟืนเป็นไฟในท้องพระโรงก็เป็นการแสดงใช่หรือไม่ สอวิธีอันถาม จักรพรรดิเจินเต๋อหัวเราะแล้วกล่าวว่าเจ้าเดาสิ สอวิธีอันมองออกไปยังทิศทางฝั่งเมืองหลวงโดยไม่ได้สนใจพลางพูดอย่างเรียบเฉยข้าเดาว่าเวลานั้นเจ้าคงฉวยโอกาสที่จะสะสางความโกรธแค้นต่ออ๋องสยบแดนเหนือที่ถูกฆ่าหรือไม่ไฟโทสะในครั้งนั้นคงทวีคูณเกินกว่าที่เจ้าจะรับไหวจึงทำให้ไม่สามารถควบคุมตนเองได้ จักรพรรดิเจินเต๋อไม่ได้ตอบไม่รู้ว่าไม่อยากตอบหรือยอมรับเป็นในๆกันแน่ เขามองออกไปยังทิศทางฝั่งเมืองหลวงพูดด้วยน้ำเสียงสบายๆว่าเจ้ากำลังรอลั่วอวีหิงออยู่หรือ สีหน้าสอวี่ทีอันเปลี่ยนไป เมื่อสังเกตเห็นอย่างนั้นรอยยิ้มบนใบหน้าจักรพรรดิเจินเต๋อขยับกว้างขึ้นอย่างเยาะเย้ยแล้วกล่าวต่อ ลั่วอวีหิงอไม่ยอมจับคู่บำเพ็ญกับข้าแม้กระทั่งไม่พอใจที่ข้าบำเพ็ญธรรมเพราะการที่ข้าบำเพ็ญทำให้ต้าฟ่งล่มสลายนางโชคไม่ดีพอที่จะหลุดพ้นจากไฟกรรมถ้านางฉวยโอกาสสังหารข้าได้นางคงได้หนทางสนับสนุนจักรพรรดิองค์ใหม่ เพียงได้ยินมุมปากจักรพรรดิเจินเต๋อโค้งขึ้นเป็นรอยยิ้มน่าสะพรึงข้าหาคู่ต่อสู้ที่น่าสนใจให้นางได้แล้ว เมืองจิงเจียวซึ่งอยู่ห่างจากหนานเย่วน ลั่วอวีหิงงอขมวดคิ้วมองไปที่เงามืดทิศทางตรงข้ามเงานั้นเหยียบลงบนดอกบัวสีดำที่กำลังแย้มบานของเหลวเหนียวหนืดสีดำหลั่งไหลจากร่างกายดวงตาทั้งสองเต็มไปด้วยความอาฆาต ดอกบัวสีดำอยู่ตั้งอยู่ใจกลางมีรัศมีกว้างหลายลี้ต้นพืชรายล้อมพากันเหี่ยวเฉาดวงตาเดรัจฉานแดงก่ำไร้ซึ่งสติปัญญารับรู้แค่วิธีผสมพันธุ์หรือฆ่าแกงกันเท่านั้น แหล่งอาศัยเล็กๆเช่นแมลงก็ยังเข่นฆ่ากันเอง ศิษย์หลาน เฮยเหลียนเลียริมฝีปากมีเสียงแอบหอล้อบอไมยมกใช้น้ำเสียงชั่วช้าทั้งยังลามกเอ่ยหวานล้อม มาหาอาจารย์อาตรงนี้เร็วอาจะพาเจ้าบำเพ็ญคู่ให้เจ้าได้ลิ้มลองรสชาติการเป็นสตรีฮ่าฮ่าฮ่า มุมปากลั่วอวีหิงอกระตุกกึกก่อนฟันกระบี่เหล็กขึ้นสนิมในมือลงพลางตวาดลั่นใส่หัวไป แสงสะท้อนคมกระบี่ส่องสว่างยิ่งกว่าแสงตะวันเหล่าสัตว์กำลังร่วมสมสู่รวมถึงเหล่าแมลงถูกปลิดชีพโดยพลันสิ่งเหล่านี้ได้รับผลตามจิตดาบซึ่งแฝงอยู่ในกระบี่เล่มนี้ ดอกบัวบานสีดำพ่นของเหลวหนืดสีดำพุ่งออกมาราวกับน้ำพุพวกมันแข่งแย่งกันโอบล้อมปลายกระบี่เล่มคมท่ามกลางเสียงขู่ฟ่อมันสกัดการโจมตีด้วยกระบี่ของลั่วอวีหิงออย่างรวดเร็ว เจ้าจะสกัดกระบี่ได้สักกี่เล่ม ลั่วอวีหิงอหัวเราะเสียงเย็นตวัดกระบี่ชี้ไปบนฟ้าระหว่างที่ควงกระบี่นั้นพลังดาบอันคมกริบพวยพุ่งออกมากมาย คมกระบี่นั้นเต็มไปด้วยพลังแห่งฟ้าดิน ชี่ชี่ชี่ ศีรษะนักบวชเต๋าเฮยเหลียนถูกพลังดาบดังพายุฝนกระหน่ำแทงลงมาทว่าร่างกายของเขาดูเหมือนจะหลอมรวมจากซากตะกอนในน้ำเน่าของเหลวที่ไหลซึมออกมาช่วยซ่อมแซมบาดแผลที่ถูกแทง กลับกันพื้นดินโดยรอบระเบิดกลายเป็นหลุมบ่อขนาดใหญ่ราวกับว่าถูกยิงด้วยลูกกระสุนปืนใหญ่ ของเหลวที่หลั่งไหลจากร่างกายเฮยเหลียนคล้ายจะจางลงเล็กน้อย ด้วยทักษะที่แข็งแกร่งของนิกายมนุษย์ทำให้เขาได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย นักบวชเฮยเหลียนหายใจเข้าลึกๆช่องท้องพองขึ้นกลายเป็นลูกบอลซึ่งค่อยๆเคลื่อนขึ้นมาจนถึงลำคอจากนั้นก็พุ่งออกมาอย่างรุนแรง นักบวชเฮยเหลียนพ่นธารน้ำสีดำห่อหุ้มลั่วอวีหิงอราวกับว่าต้องการฉุดนางให้ต่ำช้าลงไปด้วย ศิษย์หลานอาจารย์อาลุ่มหลงในเรือนร่างของเจ้ามาแสนนานฮ่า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  นักบวชเฮยเหลียนหัวเราะร่าทั้งชั่วช้าแถมยังบ้าคลั่งชอวิง กระบี่เหล็กสนิมทะลวงผ่านธารน้ำสีเข้มส่องประกายแวววาวก่อนจะแทงทะลุหัวใจนักบวชเฮยเหลียน ร่างของลั่วอวีหิงอผุดขึ้นกลางอากาศกระชับด้ามกระบี่ในมือแน่นพร้อมสะบัดมือเพื่อสลัดของเหลวสีดำประปรายบนคมมีด นางไม่อาจแปดเปื้อนพลังของอีกฝ่ายซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งความเสื่อมทรามแม้จะแปดเปื้อนเพียงเล็กน้อยก็กระตุ้นไฟกำในกายนางได้ ทว่ากระบี่เล่มนี้ใช้การได้กระบี่เล่มนี้เป็นอาวุธปลุกเสกที่สืบทอดมาจากเหล่าปรมาจารย์นิกายมนุษย์รุ่นก่อนๆซึ่งควบแน่นไปด้วยจิตดับของปรมาจารย์ทุกยุคสมัย ด้วยเหตุนี้เมื่อครู่ลั่วอวีหิงอและกระบี่ได้รวมเป็นหนึ่งส่งผลให้กระบี่บินทะลวงฝ่าของเหลวเหนียวหนืดไปได้ อากกข้าเจ็บเจ็บเหลือเกิน นักบวชเต๋าเฮยเหลียนกุมหัวใจพร้อมกรีดร้อง เขาซึ่งถูกยั่วโทสะพลันรู้สึกว่าศิษย์หลานสาวผู้น่าหลงใหลไม่น่ารักอีกต่อไปจึงตะโกนใส่ด้วยความอาฆาตพยาบาท ข้าจะฆ่าเจ้าข้าจะฆ่าเจ้าข้าจะจับเจ้ากลับไปบำเพ็ญคู่ข้าจะลากเจ้าไปบำเพ็ญคู่กับข้าสุดท้ายแล้วข้าต้องฆ่าเจ้าทิ้งหรือจับคู่บำเพ็ญกันแน่น่ารำคาญช่างน่ารำคาญจริงๆท่ามกลางเสียงคำรามอย่างเสียสติร่างกายของเขาพลันทรุดลงก่อนจะค่อยๆกลายเป็นใบหน้ามนุษย์ขนาดใหญ่สีดำเท่าตึกขนาดเล็ก ใบหน้ามนุษย์อ้าปากกว้างพลางพุ่งเข้าหาลั่วอวีหิงอตั้งใจกลืนนางในคราเดียว ราชครูพลิกกระบี่เหล็กที่ขึ้นสนิมขึ้นมาแล้วค่อยๆยื่นกระบี่ออกมาในท่าเตรียมพร้อม ตุ้มใบหน้ามนุษย์ระเบิดออกเป็นเสียงๆจากนั้นก็เกิดฝนโปรยลงมาภายใต้ท้องฟ้ามืดครึ้ม แสงกระบี่ส่องสว่างทอดยาวออกไปหลายลี้พุ่งตัดผ่านยอดภูเขาแล่นหายลับจนสุดสายตา ลั่วอวีหิงอยืนถือกระบี่ด้วยท่าทางสงบแค่นี้หรือ ข้าตัดสินใจแล้วข้าต้องฆ่าเจ้า ร่างของผู้นำเต่าเฮยเหลียนกลับมาหลอมรวมกันอีกครั้งด้วยลมหายใจที่แผ่วลง ศิษย์หลานผู้น่ารำคาญคนนี้ยังไงก็ยังต้องฆ่าทิ้งแน่ จิงเหลียนเคยขอให้ข้าช่วยร่วมมือจัดการท่านแต่ข้าไม่อยากช่วยเขาแค่เพราะข้าไม่อยากเสี่ยงเพราะมันไม่ใช่ธุระกงการของข้าฉะนั้นคราวนี้เป็นผู้อื่นที่ขอร้องให้ข้าลงมือตั้งแต่เขาปริปากบางอย่างข้าก็ตระหนักได้ว่าลองแสดงทักษะที่แท้จริงสักครั้งก็ได้ ลั่วอวีหิงอกัดปลายนิ้วพลางกระชับกระบี่ขึ้นสนิมแล้วพูดเบาๆด้วยความมั่นใจทั้งแฝงด้วยความเอาแต่ใจ เฮยเหลียนเจ้าหนีไปได้แล้ว จักรพรรดิเจินเต๋อหัวเราะอย่างบ้าคลั่งเมื่อรูปลักษณ์ที่ค่อยๆเปลี่ยนไปของสอวิธีอันสะกิดต่อมความสุขของเขาโดยตรงในฐานะปีศาจที่แสดงออกทางอารมณ์อย่างเปิดเผยเขามีความสุขกับการบดทำลายสติปัญญาเช่นนี้ ให้เด็กนี่คิดว่าตนเองเป็นผู้กอบกู้โลกอีกทั้งให้เข้าใจว่าแท้จริงแล้วตนเองช่างน่าขันและต่ำต้อยเต็มประดา การฆ่าทหารขั้นสามช่างยากเย็นแสนเข็ญเสียจริงแต่ไม่เป็นไรในไม่ช้าเจ้าจะได้ลิ้มรสความกลัวถึงขีดสุดเอง จักรพรรดิเจินเต๋อมองเขาอย่างขบขันโดยคาดหวังว่าแววตาของสอวีทีอันจะสะท้อนความหวาดระแวงและฉงนใจรวมถึงร่องรอยความตื่นตระหนก ทว่าสิ่งที่เขารอคอยกลับกลายเป็นเสียงหัวเราะของสอวีทีอัน เจ้าเอาแต่พูดเรื่องไร้สาระกับข้าเพราะว่ากำลังรอไหวอ๋องอยู่กระมัง คราวนี้ถึงตาสีหน้าจักรพรรดิเจินเต๋อเปลี่ยนบ้างเขาหรี่ตาลง เขาจ้องมองสอวีทีอันด้วยแววตาระแวดระวังทั้งสับสนพลางส่งเสียงหึ สมองของเจ้าหาใช่มีไว้เพื่อประดับไม่เจ้ารู้ว่าควรทำอย่างไรต้าฟ่งยังมีผู้ใดที่จะสามารถต่อกรกับทหารผู้เป็นอมตะได้ สอวีทีอันทำไขสื่อสายตาจับจ้องไปยังศพของจักรพรรดิหยวนจิงซึ่งอยู่ไกลๆผู้ควบคุมไตรวิสุทธิเทพแปลงที่ลึกลับตราบใดที่ร่างอวตารยังมีชีวิตอยู่และหากมีเวลามากพอร่างอวตารทั้งสองร่างจะสามารถซ่อมแซมใหม่อีกครั้งได้ แน่นอนว่าร่างกายที่ถูกตัดศีรษะไม่สามารถฟื้นคืนชีพได้อีกทั้งร่างของจักรพรรดิหยวนจิงก็ตายไปแล้วทว่าไหวอ๋องนั้นแตกต่างไหวอ๋องคือทหารขั้นสาม หลังจากตนเองเข้าสู่ขั้นสามสอวิธีอันเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าต้องมีพลังเลือดลมถ่ายทอดอย่างเพียงพอ ข้าอาจหาทหารขั้นสามไม่ได้แต่ผู้ใดบอกเล่าว่าการหยุดยั้งขั้นสามจะต้องใช้คนที่บรรลุขั้นสามเท่านั้นสอวิธีอันถามกลับพลางยิ้มกริ่ม จักรพรรดิเจินเต๋อมีสีหน้าเข้มขึ้น เขาใช้สายตาเย็นชามองสอวิธีอันพลางถามด้วยน้ำเสียงเย็นชา เจ้ารู้ว่าไหวอ๋องฟื้นคืนชีพได้อย่างไรใช่หรือไม่ ถ้าอย่างนั้นนี่แหละคือจุดประสงค์ที่ข้าปลิดชีพเว่ยเยวียน ก็เข้ามาสิต่างคนต่างเจ็บกันไปข้างหนึ่งเลย รอยยิ้มสอวิธีอันค่อยๆหุบลงก่อนเค้นเสียงลอดไรฟันเน้นย้ำทีละคำเจ้ารนหาที่ตาย จากนั้นสงครามพลันปะทุขึ้น บทที่ 483 ต่างคนต่างสู้ 2 เงาทะมึนทะยานขึ้นฟ้าร่างนั้นสวมชุดเกราะหนาใบหน้าหล่อเหลาค่อนข้างคล้ายคลึงกับจักรพรรดิหยุนจิงดวงตาเรียวรีราวนกกระเวกชำเลืองมองอย่างเย็นชา อ๋องสยบแดนเหนือเขาพุ่งมาจากทิศทางสุสานของจักรพรรดิ วันนั้นศพถูกส่งจากฉูโจวมายังเมืองหลวงเพราะจักรพรรดิหยวนจิงพยายามปกปิดหลักฐานคดีสังหารหมู่ไหวอ๋องจึงทำให้เจ้าหน้าที่พลเรือนและทหารลุกฮือต่อต้านเหล่าขุนนางปิดล้อมประตูอู่พากันด่าทอก่อจลาจลกันอย่างวุ่นวาย ด้วยสมมุติฐานเช่นนี้กลับไม่มีใครสนใจศพของไหวอ๋องเสียด้วยซ้ำแท้จริงแล้วการต่อกรกับศพย่อมไร้ความหมายหากเทียบกับการต่อสู้กับจักรพรรดิซึ่งถือเป็นสิ่งสำคัญที่สุด รวมถึงสอวี่ชีอันกับเจิ้งซิ่งไหวตอนนั้นพวกเขาก็สนใจแต่เหตุการณ์ในศาลเท่านั้นจึงไม่ได้ใส่ใจเรื่องศพของไหวอ๋องนัก หารู้ไม่นี่คือเจตนาของจักรพรรดิเจินเต๋อ ศพไหวอ๋องถูกซ่อนในสุสานของจักรพรรดิมาโดยตลอดและเขาเพิ่งฟื้นคืนชีพ ฟิวกระบี่บินทะลุทะลวงมาในอากาศพุ่งตรงไปยังศีรษะของอ๋องสยบแดนเหนือ อ๋องสยบแดนเหนือเพียงสะบัดฝ่ามือไปมาเกิดเสียงชิงดังฟังชัดก่อนที่กระบี่บินจะร่วงลงจากนั้นเขาก็กระทืบเท้าบนพื้นว่างเปล่าพลางแหงนมองท้องฟ้าบนนั้นมีกระบี่บินลอยเด่นอยู่สองเล่มแต่ละเล่มมีคนเหยียบอยู่สองคนแบ่งออกเป็นนักดาบชุดดำพระภิกษุห่มจีวรเรียบง่ายเด็กสาวผิวสีเปลือกข้าวสาลีและสาวงามในชุดนักพรตเต๋า ข้าคือใครใครคือเรา ไวยอองแค้นเสียงหัวเราะเย้ยหยันส่ายศีรษะครั้งแล้วครั้งเล่าพลางพูดว่าพวกเจ้าไก่กระเบื้องสุนัขดินเผาหนึ่งไม่กี่ตัวกล้าขวางทางข้างั้นหรือ เขาคิดว่าสอวิชีอันจะมีไพ่เด็ดอยู่บ้าง แค่นี้เองหรือ ชูหยวนเจินหลีเมี่ยวเจินและลี่น่าหันศีรษะไปมามองใต้ซือหิงอหยวนกำลังคร่ำครวญอย่างทุกข์ระทม อมิตาพุทธ หิงอหยวนประนมมือกล่าวเสียงขรึมประสบเข็นฆ่าผู้คนไปแล้ว38 หมื่นคนในฉูโจวอาตมาเศร้าใจที่ไม่มีโอกาสได้สั่งสอนประสบให้เป็นผู้เป็นคน ชูหยวนเจินหัวเราะขัดจังหวะกล่าวต่อว่าใต้ซืออย่ามัวแต่พิรีพิไรลงมือเลยเถอะพวกเราไม่ได้มีหน้าที่มาถ่วงเวลาแค่หนึ่งเค่อนะพวกเราต้องตัดกำลังรบของเขาด้วย หิงอหยวนพึมพำมีเหตุผล กับพวกบาปหนาไม่จำเป็นต้องเปลืองวาจาให้มากความแต่ต้องแสดงอิทธิฤทธิ์ให้ผู้นั้นยอมจำนน อธิธาตลอยอยู่เหนือหัวหิงอหยวนเปล่งประกายแสงนวลเรืองรองจากนั้นเขาก็หยิบกระดาษแผ่นหนึ่งออกมาจากกอกสะบัดให้เกิดเปลวไฟ ขอเซ่นไหว้ความสามารถที่เป็นแก่นแท้อัญเชิญผู้ยิ่งใหญ่ ในความว่างเปล่าอันมืดมิดร่างหนึ่งห่มผ้ากสาวพัสสองเปี่ยมด้วยความเมตตากรุณาลอยลงมารวมเข้ากับอธิธาตจากนั้นภาพลวงตากลายเป็นรูปธรรมที่จับต้องได้ในทันที นี่คือพระอรหันต์พระอรหันต์ขั้นสองแห่งสำนักพุทธ แน่นอนว่าการอัญเชิญวิญญาณวีรชนลงมานั้นต่อให้หลอมรวมกับอธิธาตแล้วก็ยังเทียบไม่ได้กับองค์พระอรหันต์ตัวจริง แม้แต่หิงอหยุนซึ่งเป็นกำลังหลักหลี่เมี่ยวเจินและคนอื่นๆคอยหนุนเป็นกำลังเสริมก็ไม่สามารถต้านทานพลังที่สูงสุดขั้นสามได้ ไวอองเห็นสิ่งนี้แล้วจึงเลิกคิ้วขึ้นใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งเครือข้าก็สามารถจัดการพวกเจ้าได้ ท่าทางเหยียดหยามที่แสดงออกมาขัดกับความระแวดระวังที่ก่อตัวในใจ ใต้ซือหิงอหยวนประนมมือก้มหน้าลงท่องบทสวดมนต์บทสวดสีทองอำพันซึ่งดูเป็นรูปร่างจับต้องได้ลอยออกมาจากปากของภิกษุทีละบทกระทั่งบรรจบกันเป็นสายทานสีทองอร่ามพุ่งไปยังอ่องสยบแดนเหนือ อ่องสยบแดนเหนือเดินโซเซปวดหัวราวกับมันจะแอตกออกเป็นเสียงความคิดที่อยากจะฆ่าตัวตายผุดขึ้นเด่นชัดเขาไม่สามารถยืนกลางอากาศได้อีกต่อไปถึงได้ร่วงลงมาอย่างรวดเร็ว จอมเวทขั้นเจ็ดสุดยอดแห่งการโปรดสัตว์ หากเป็นวิญญาณคงเข้าสู่กระบวนการหลุดพ้นก่อนหวนคืนสู่ภพภูมิใหม่อีกครั้ง หากเป็นผู้มีชีวิตแล้วมีความคิดอยากฆ่าตัวตายอย่างแรงกล้าอยากเปลี่ยนตัวเองให้เป็นวิญญาณแต่พยายามบอกว่าตัวเองยังไม่อยากตาย สำนักพุทธจะบอกว่าไม่จริงท่านอยากตาย ลี่น่าคือคนแรกที่กระโดดลงมาจากกระบี่บินชาวซินเจียงตอนใต้ผิวดำตัวเล็กๆจะเป็นผู้ออกรบคนแรกเสมอนางเหยียบแขนและขาพุ่งลงไปที่พื้นราวกับลูกธนูอันแหลมคมเมื่อเข้าใกล้อ๋องสยบแดนเหนือจึงกางแขนและขาออกทะยานอ้อมไปด้านหลังอ๋องสยบแดนเหนือ อ๋องสยบแดนเหนือในเวลานี้ยังคงปวดหัวอย่างสาหัสตกอยู่ในสภาวะโลกทัศน์มืดลงลี่น่าเกี่ยวขาทั้งสองข้างรัดรอบเอวทหารขั้นสามมือทั้งสองข้างของนางคล้องแขนใหญ่กำยำทั้งสองข้างของเขาจากนั้นจึงออกแรงกระชากไหล่เขาไปทางด้านหลัง สมแล้วที่เป็นหญิงสาวมากพละกำลังแห่งลี่กู่ไม่คิดเลยว่ากำลังของนางจะตรึงร่างไหวอ๋องไว้ได้นานหลายวินาที ชิง ชูหยวนเจินดึงกระบี่ออกจากฝักคาดเอวแล้วเหวี่ยงมันออกไป หลี่เมี่ยวเจินยกมือขวาพลิกฝ่ามือหันเข้าหาอ๋องสยบแดนเหนือ แกแรงงอเสื้อเกราะที่เขาสวมเสื้อด้านในเข็มขัดรองเท้าและอื่นๆล้วนบีบตัวเขาจนดัดหลังให้งองุ้มรัดเอวแน่นหรือแม้แต่คอเสื้อก็รัดคอเขาแน่นเช่นกันทำให้อ๋องสยบแดนเหนือขยับตัวให้หลุดพ้นจากลี่น่าได้ยาก เมื่อกระบี่ของชูหยวนเจินพุ่งมาถึงก็แทงเข้าระหว่างคิ้วของไหวอ๋องไร้การปะทุของพลังอันแกร่งกล้าเนื่องจากกระบี่เล่มนี้เป็นกระบี่ใจ ฟาดฟันจิตวิญญาณ ทุกคนในพรรคฟ้าดินพร้อมใจกันโจมตีโดยปริยายพวกเขาโจมตีด้วยคลื่นแห่งการควบคุมจนสามารถควบคุมทหารขั้นสามสูงสุดผู้นี้ได้นานกว่า5วินาที หีงอหยุนในฐานะกำลังหลักไม่ยอมปล่อยโอกาสนี้ไปโดยเด็ดขาดในขณะที่ท่องไม่เอาชีวิตเขาก็ยกกำปั้นใหญ่เท่าหม้อเหล็กทุ่มใส่อ๋องสยบแดนเหนือดุจพายุฝนถล่ม พระอรหันต์ผู้ทรงศีลออกแรงเท่านี้ก็เพียงพอที่จะควบคุมอ๋องสยบแดนเหนือได้ชั่วขณะหนึ่ง ปังปังปัง กำปั้นทุบร่างทหารขั้นสามพอจะทำให้ทหารผู้มีผิวดังทองแดงกระดูกดุจเหล็กกล้าสามตายได้กระทั่งลี่หน้าที่กำลังล็อกแขนอ๋องสยบแดนเหนือก็ระดมทุบไปด้วยจนเลือดไหลไม่หยุด ทุบแม้แต่ลมปราณของไหวอ๋องที่ไม่มั่นคง ตุ้ม ชุดเกราะอ๋องสยบแดนเหนือระเบิดลี่หน้าตัดได้แล้วโยนมันออกไปราวกับว่าวความโอหังของทหารจอมเผด็จการถูกทำลายย่อยยับสะเทือนถึงทุกสิ่งโดยรอบรวมถึงไต้ซือหิงอหยวน แขนลี่หน้าบิดงอจนกระดูกแทงออกมาจากเนื้อเลือดไหลทะลักสูญเสียพลังการต่อสู้ในทันที ตั้งแต่แรกเริ่มหน้าที่ของพรรคฟ้าดินไม่ใช่การกำจัดไหวอ๋องภาพที่เห็นก็ไม่ใช่ความจริง ประการแรกสิ่งที่หิงอหยุนอัญเชิญมาเป็นเพียงแค่เสี้ยววิญญาณพระอรหันต์ในตอนนั้นความแข็งแกร่งอาจไม่เทียบเท่าร่างจริงและแม้ว่าร่างที่แท้จริงของพระอรหันต์จะมาด้วยตนเองก็ยากที่จะฆ่าทหารขั้นสามระดับสูงสุดผู้นี้ ประการที่สองวิญญาณวีรชนผู้นี้คงอยู่ได้เพียงหนึ่งเคอเท่านั้นเราใช้เวลาหนึ่งเคอในการฆ่าทหารขั้นสูงที่ทั้งอึดทั้งทนได้หรือไม่ ประการสุดท้ายขั้น3และขั้น4มีความแตกต่างกันอยู่มากโขช่องว่างระหว่างความแข็งแกร่งนั้นกว้างเกินไปอีกฝ่ายสามารถผิดพลาดได้นับครั้งไม่ถ้วนกลับกันหากพวกเขาผิดพลาดแค่ครั้งเดียวอาจทำลายพวกเดียวกัน อ๋องสยบแดนเหนือโหดเหี้ยมและไร้ความปราณีเขาเลือกที่จะใช้ประโยชน์จากความเจ็บปวดของผู้คนเพื่อฆ่าพวกเขาและไม่ได้แสดงความเมตตาแม้อีกฝ่ายเป็นผู้หญิงเขากำลังจะใช้กำปั้นพลังที่กำจัดสาวน้อยจากซินเจียงตอนใต้ หีงอหยุนประนมมือละเว้นจากการฆ่า ไวอ๋องชะงักกำปั้นลงแม้ว่าอยากชกออกไปเพียงใด หลี่เมี่ยวจึงฉวยโอกาสชี้ฝ่ามือไปที่ลี่นาใช้พลังเหวี่ยงนางให้ปลิวไปไกล นางไม่ห่วงอาการบาดเจ็บของลี่น่าเพราะการตั้งรับของยอดฝีมือสำนักลี่กู่ย่อมไม่วิปริตเหมือนเหล่าทหารพวกเขามีพลังฟื้นฟูสูงโดยทั่วไปตราบใดที่ยังมีชีวิตรอดอาการบาดเจ็บยังหายได้โดยระยะฟื้นตัวขึ้นอยู่ความรุนแรงของอาการ ก่อนหน้านี้เมื่อครั้งที่ลี่น่าอยู่ในพระราชวังใต้ดินนางเคยถูกทำลายธาตุหยินจนเกิดบาดแผลฉกรรจ์แต่นอนเพียงคืนเดียวก็ฟื้นตัวดังเดิม พรรคฟ้าดินจากสี่หายไปหนึ่งเหลือแค่สาม ชูหยวนเจินกับหลี่เมี่ยวเจินสมกับเป็นเสาหลักของพรรคฟ้าดินคนหนึ่งจากนิกายมนุษย์ควบคุมกระบี่บินหลายร้อยเล่มคนหนึ่งเคลื่องธงเรียกวิญญาณระฆังคุมวิญญาณและของวิเศษชิ้นอื่นๆล้อมไหวอ๋องให้ติดกับโดยมีหิงงอหยวนเป็นกำลังหลักทั้งสองฝ่ายต่อสู้กันอย่างดุเดือดเช่นเปลวไฟที่โหมกระหน่ำท่ามกลางการต่อสู้อันดุเดือดกระบี่บินหลายร้อยเล่มแตกเป็นเศษเหล็กบ้างหลอมละลายเป็นเหล็กไหลบ้างในที่สุดอาวุธจากนิกายมนุษย์ที่หลี่เมี่ยวเจินหอบมาก็หมดลง ลมปราณของไหวอ๋องลดลงอย่างเห็นได้ชัดแต่สำหรับทหารระดับเขาแล้วเพียงควบคุมลมปราณครึ่งชั่วโมงก็ฟื้นฟูความเสียหายได้ทั้งหมดจะกลายเป็นเรื่องเล็กน้อย ไม่ได้การแบบนี้ไม่ได้การแน่ถูหยวนเจินพึมพำในใจ หน้าที่ของพวกเขาทั้งสี่คือสกัดอ๋องสยบแดนเหนือภายในหนึ่งเคอทั้งนี้ต้องทำให้พลังการต่อสู้ของเขาลดลงการมีอธิธาตุพระอรหันต์ทำให้ไม่ยากที่จะจบเรื่องในหนึ่งเคอแต่ยากตรงที่ต้องทำให้อ๋องสยบแดนเหนือได้รับบาดเจ็บสาหัสซึ่งยากพอๆกับการทะยานขึ้นไปบนฟ้า หากไหวอ๋องที่อยู่ในสภาวะสูงสุดให้การสนับสนุนจักรพรรดิเจินเต๋อเมื่อทั้งสองรวมเป็นหนิงอสอวิธีอันต้องพ่ายแพ้อย่างไม่ต้องสงสัย ทหารขั้นสามสูงสุดผนวกรวมกับยอดฝีมือไขนอสองย่อมส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลง อ๋องสยบแดนเหนือมองนักดาบชุดดำอย่างเย็นชาระคนเย้ยหยันพูดว่าฉูหยวนเจินเจ้าไม่เหมาะสมกับเป็นจงหวนเจ้าฝึกกระบี่แบบไหนกัน ฝึกฝนมาหลายปีขนาดนี้ฝีมือกลับเหมือนฝึกใช้เข็มปักไม่เจ็บไม่คันใดๆข้าอยู่มาสองราชวงศ์ดูแลราชนักมาแรมปีเห็นปัญญาชนแบบเจ้ามามากมายปัญญาชนเป็นสิ่งไร้ประโยชน์ที่สุดการลาออกจากตำแหน่งเหล่านั้นเพื่อออกมาฝึกวิชาดาบอาจดูสง่างามแต่แท้จริงแล้วเป็นเรื่องโง่เขลาหลายปีมานี้เจ้าได้ฝึกอะไรไปบ้าง เจ้าไม่พอใจกับการบำเพ็ญของข้าแล้วทำอย่างไรได้ กระบี่ชิงเฟิง3 ฟุตในมือเจ้าทำข้าเจ็บได้สักเท่าไรกัน คนผู้นี้มีความสามารถเหลือล้นในตอนนั้นเขาได้อันดับจงหวนลมฤดูวสันต์พึงพอใจในเกือกม้า4น่าเสียดายที่เรื่องเล็กน้อยทำให้เขาอาฆาตแค้นผู้เป็นกษัตริย์ถึงได้ลาออกมาเพื่อฝึกวิชาดาบ ตอนนี้เขากลายเป็นเพียงคนธรรมดาทั่วไปช่างน่าขันนัก ขณะไหวอ๋องพูดก็จ้องมองเขาด้วยสายตาเย็นชาดวงตาเรียวรีรีลงราวกับต้องการจะกลืนกิน ควรรู้สึกอย่างไรที่ตกเป็นเป้าหมายของยอดฝีมือขั้นสามแบบตัวต่อตัว ชูหยวนเจินตระหนักได้ เขายืนนิ่งอยู่ตรงนั้นบนไหล่ของเขาเหมือนแบกภูเขาสองลูกขนลุกชันมือเท้าสั่นเล็กน้อย เวยอ๋องทำเสียงจิกขั้นสี่กับขั้นสามแตกต่างกันราวฟ้ากับเหวนักปราชญ์ผู้ทิ้งตำรามาฝึกดาบไม่ได้อยู่ในสายตาเขาเลย อมิตาพุทธ ไต้ซือหิงงอหยวนก้าวไปข้างหน้าสิงโตแห่งสำนักพุทธเปล่งเสียงคำรามสังหารโจรร้าย สังหารโจรร้ายระดับเต๋า พระอรหันต์ที่หลอมรวมกับร่างกายเขาสว่างวับขึ้นมาใบหน้าทะมึงทึงขององค์เทพจินกังปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าเกิดแสงสว่างเรืองรองจากลวดลายอันลึกซึ้งที่สร้างบนร่างธรรมจากนั้นลมปราณอันแข็งแกร่งก็กระจายไปทั่วบริเวณ ดวงตาร่างธรรมเปล่งประกายเป็นแสงสีทองหุ้มล้อมไหวอ่องไว้ เวยอ๋องซึ่งมีลางสังหรณ์ถึงอันตรายกลับไม่อาจหลบหลีกได้ทัน เขาเหมือนต้องมนต์สะกดครู่ต่อมาลูกตาของเขาก็พุ่งออกมาจากเบ้าทั้งสองข้างพร้อมเลือดกระเซ็นอาบแก้ม รูจมูกปากและรูหูมีเลือดไหลทะลักออกมาพร้อมกัน เลือดออกทั้งเจ็ดทวาร ราวกับมีคนเอาไม้มาตีหน้าผากไหวอ๋อง แล้วทั้งร่างก็หงายหลังล้มตึงลงไป หลังจากถูกจู่โจมครั้งนี้อธิธาตุก็หายกลับเข้าร่างพร้อมกับพลังของฮิงอหยวนที่ลดลงอย่างรวดเร็ว เห็นได้ชัดว่าเขาหมดเรี่ยวแรงที่จะต่อสู้ต่อ เวยอ๋องคำรามออกมาด้วยความปวดร้าวจนทนไม่ได้ การจู่โจมครั้งนี้ทำให้เขาบาดเจ็บสาหัส เขากุมหน้าพลางงอหลังลง หลี่เมี่ยวเจินลดกระบี่บินถลาไปทางหิงงอหยวนเพื่อพาเขาออกไปทว่าการไม่มีพระอรหันต์คอยควบคุมทำให้นางเพิ่งตระหนักได้ว่าทหารขั้นสามน่ากลัวเพียงใด เมื่อนางไม่สามารถขยับเขยื้อนได้ นิ้วทั้งห้าของเวยอ๋องกำความว่างเปล่าไว้ทำให้หลี่เมี่ยวเจินยากจะขยับเขาคิดจะกำนิ้วทั้งห้าให้แน่นขึ้น นักพรตหญิงนิกายสวรรค์ผู้นี้ต้องถูกบดขยี้จนกระดูกแตกสลาย ชูหยวนเจินมองดูฉากนี้ด้วยดวงตาเบิกกว้าง กระบี่ชิงเฟิงบนหลังที่ไม่เคยถูกชักออกจากฝักนับตั้งแต่เขาเดินทางไปตามยุทธภพจู่ๆก็สั่นสะท้าน อ๋องสยบแดนเหนือกำลังจะฆ่าหลี่เมี่ยวเจินเขารับรู้ได้ทันใดนั้นเขาก็หันมองด้านหลังกระบี่ชิงเฟิงสั่นอย่างรุนแรง นี่ชูหยวนเจินเจ้ายังอยากอวดกระบวนดาบอยู่หรือ อ๋องสยบแดนเหนือถามเสียงกลั้วหัวเราะไอ้พวกมดกล้าดวลฝีดาบหรือไม่ พวกขั้นสี่ก็ไม่ต่างจากมด มือเท้าของชูหยวนเจินสั่นเทารูม่านตาขยายกว้างเปรียบดังวันวานเป็นเหมือนหมอกควัน วันนี้กลับท่วมท้นปกคลุมในจิตใจ ชูหยวนเจินกำพร้าตั้งแต่เด็กถูกคู่สามีภรรยาที่ไม่มีลูกอุปการะเลี้ยงดู หลังจากทั้งคู่ล้มป่วยเสียชีวิต เขาได้ร่ำเรียนกับปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ท่านหนึ่ง อุดมคติและความรู้ของเขาล้วนมาจากปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ผู้นั้นที่เสียชีวิตในตำหนักกระดิ่งทอง อาจารย์ผู้มีความรู้ชั้นยอดน่าเสียดายที่เขาไม่สามารถรับราชการได้ ด้วยนิสัยเจ้าอารมณ์น้ำมันเกลือไม่ซึม 5 ทำให้เขาก้าวหน้าได้ยากในราชสำนัก โดยปกติเวลาสอนชูหยวนเจินอาจารย์มักจะบอกว่าอย่าเลียนแบบข้า ตอนสอบขุนนางรัชศกหยวนจิงที่ 27 ชูหยวนเจินสอบได้อันดับจองหวน 6 อาจารย์ผู้มีพระคุณร้องไห้ตื้นตันใจ ตบไหล่เขาแล้วยังพูดคำเดิมว่าอย่าเลียนแบบข้า บรรดาผู้สอบจงหวนล้วนแล้วแต่มีแววอนาคตไกล เพียงแต่ต้องกลมกลืนสักหน่อยจำไว้ว่าต้องวางตัวสำรวมหรือตระหนักต่อความทะเยอทะยานในอนาคต ชูหยวนเจินยึดถือความล้มเหลวของอาจารย์เป็นต้นแบบ และตนเองไม่ใช่คนอวดรู้ดังนั้นหัวใจของเขาจึงลุกโชน ในปีเดียวกันนั้นเกิดภัยแล้งอย่างรุนแรงในยงโจว ชาวบ้านไม่มีพืชผลทั้งนี้ราชสำนักไม่อาจบรรเทาภัยพิบัติครั้งนี้ได้ ส่งผลให้เกิดความอดอยากทุกหย่อมย่า ในเวลาเดียวกันนี้เองจักรพรรดิหยวนจิงกลับเปิดเตาหลอมยาอายุวัฒนะสำหรับกลั่นยาเม็ดใหญ่ทุกฤดูกาล โดยมีราคาหลายสิบพันตำลึงเงิน นักปราชญ์ผู้นั้นถูกเพื่อนร่วมงานเยาะเย้ยว่าเป็นนักปราชญ์คร่ำครึ จากนั้นเขาจึงประณามจักรพรรดิหยวนจิงอย่างเจ็บแสบในตำหนักกระดิ่งทอง ทุกถ้อยคำล้วนคมดุจมีดก่อนจะจบชีวิตลงด้วยการเอาหัวโขกเสาจนตาย จักรพรรดิกล่าวว่าในเมื่อท่านกล้ายืนหยัดจนตัวตาย เช่นนั้นก็จงไปสู่สุคติ ไม่มีใครกล้าช่วยชีวิตเขาก่อนที่เขาจะเสียชีวิตอาจารย์ผู้มีพระคุณคว้ามือชูหยวนเจินไว้แน่น กล่าวคำพูดสุดท้ายซึ่งยังคงเป็นคำเดิม อย่าเลียนแบบข้า ชูหยวนเจินเดินออกไปจากราชสำนักตั้งแต่นั้นเขาก็เดินทางไปรอบๆยุทธภพด้วยชุดดำและกระบี่คู่กาย เพราะมิอาจทำใจให้สงบท้ายที่สุดจึงยังคะนึงห่วงหา ชูหยวนเจินตะโกนว่าออกมา เกิดเสียงทิ้งเมื่อคมดาบชิงเฟิงยาว3 ฟุตทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าในที่สุดกระบี่เล่มนี้ก็ได้ออกจากฝักให้รู้กันไปเลยว่าวันนี้ใครกันที่เป็นฝ่ายอยุติธรรม ทิ้ง พื้นดินโป่งนู่นขึ้นเม็ดดินเม็ดทรายสีเหลืองและก้อนกรวดพุ่งขึ้นตามกระบี่ชิงเฟิงเพียงพริบตาเดียวด้านหลังชูหยวนเจิงก็ปรากฏมังกรปฐพีความยาว100 จ้างงอทะยานขึ้นฟ้าโดยหัวมังกรคือกระบี่ชิงเฟิง ซึ่งกระบี่เล่มนี้เป็นตัวแทนแห่งความกล้าหาญ ไป ชูหยวนเจินชี้ปลายดาบไปที่ไหวอ๋อง สิ้นเสียงตะโกนกล้าวมังกรปฐพีผู้ยิ่งใหญ่ก็ค้อมหัวลงพลางขอดวลรอบร่างผู้เป็นนาย3 ครั้งจากนั้นจึงคำรามไปยังทิศทางที่ปลายกระบี่ชี้ อ๋องสยบแดนเหนือรับรู้ถึงพลังอันแข็งแกร่งแฝงอยู่ในกระบี่เล่มนี้เมื่อฉู่หยวนเจินชี้ดาบมาเขาจึงก้าวถอยทันทีจากนั้นร่างของเขาก็วาบวับจากซ้ายไปขวารวดเร็วดุจภูตผี เวลานี้นักดาบผู้ซึ่งไม่เดินตามเส้นทางยึดเอาเส้นทางนิกายมนุษย์เขาและเคล็ดลับที่เขาสร้างขึ้นมาจากการบำเพ็ญจิตแสดงให้เห็นด้านที่ไม่สมเหตุสมผล กระบี่ชิงเฟิงแยกตัวออกจากร่างมังกรแล้วหายไปในพริบตาก่อนปรากฏขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่าในระยะไกลออกไป อ๋องสยบแดนเหนือซึ่งพยายามหลบหลีกสุดกำลังหยุดเคลื่อนไหวก้มมองอึ้งๆไปที่รูขนาดใหญ่บอนอก กระบี่แทงทะลุหัวใจ10 ปีแห่งวิญญาณนักปราชญ์ตอนนี้ดับสูญแล้ว อ๋องสยบแดนเหนือกรีดร้องโหยหวนใบหน้าบิดเบี้ยวราวกับกำลังอดทนต่อความเจ็บปวดแสนสาหัสโดยยากที่จะจินตนาการถึงความทรมานที่ทำให้ทหารขั้น3กรีดร้องออกมาบ่อนอกมีรูขนาดใหญ่ที่ต้องใช้เวลาในการรักษา ลมปราณขั้น3สูงสุดของไหวอ๋องอ่อนกำลังลง เขากลับมายุทธภพด้วยความมั่นใจพยายามฆ่ายอดฝีมือทั้งสี่ด้วยมือของตนเองไม่คาดคิดว่าพลังหลังจากต่อสู้กับมดขั้นสี่ไม่กี่ตัวจะลดลงเพียงนี้ และมดเหล่านั้นทำให้อ๋องสยบแดนเหนือต้องอดทนต่อความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสเขาแหงนมองท้องฟ้าคราวนี้เหลือเงาดำอยู่ไม่กี่ร่างเท่านั้น เหล่ามดวิ่งหนีอย่างตื่นตระหนก แม้อาการบาดเจ็บเหล่านี้จะฟื้นตัวได้อย่างมากก็ภายในครึ่งชั่วโมงก็ตามแต่เขารอนานขนาดนั้นไม่ได้จำต้องรีบประคองตนเองขึ้นมา หอดูดาว ท่านโหราจารย์พูดด้วยรอยยิ้มเจ้าลองเดิมพันดูก็ได้ว่าสอวิธีอันต้องใช้เวลานานเท่าใดในการฆ่าเจินเต๋อ สีหน้าซ่าหลุนอากูมืดมนเจ้าเชื่อมั่นในตัวเขาถึงเพียงนี้เชียวหรือ